โอเคครับ ลำดับต่อมานะครับ เราก็จะมาทำการในส่วนของบอก dimension ในส่วนของ drawing กันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของ annotation นะครับของ drawing นะครับ annotation นะครับ เราสามารถบอกได้ในส่วนของ balloon นะครับ auto balloon หรือ surface finish นะครับ weld symbol นะครับ ในส่วนของ call out เนี่ยผมจะทำให้ดูตอนท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคครับ การบอก dimension นะครับ เราจะสามารถบอกที่ตัว drawing ก็ได้ หรือเราจะบอกจากตัว part ที่เราสร้างไว้ก็ได้นะครับ เพราะตัว part เราเป็น fully defined หมดแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมจะดึง dimension จากตัวโมเดลออกมานะครับ ให้เราเลือกในส่วนของ model item นะครับ มาดูในส่วนของ dialog box ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ model item นะครับ default ตอนแรกเนี่ยเขาจะเรียกเป็น select นะครับ feature นะครับ ซึ่งจะดึง dimension ออกมาออกจากโมเดลแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับ ให้เราเลือกเป็นในส่วนของ entire model นะครับ เพราะว่าเราจะดึงคำสั่งการบอก dimension ทั้งหมดของตัวโมเดลนี้นะครับ เลื่อนลงมาอีกครับ เป็นการบอกขนาดนะครับ ให้เราติ๊กลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการบอกขนาดในส่วนของของตำแหน่งรูเจาะนะครับ แล้วก็บอกในส่วนของ call out นะครับ ของรูโบของรูบอนะครับ ของ Hole Wizard ให้เราเลือกในส่วนนี้นะครับ Hole Wizard Profile นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Hole Wizard Location นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Hole Call Out เนี่ย เดี๋ยวผมเอาไว้บอกในตอนท้ายคลิปนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เมื่อเราเลือกตามนี้แล้วนะครับ ให้เรากดติ๊กคำสั่งโอเคครับ หรือจะเลือกที่โอเคที่ corner ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ ให้เราติ๊กคำสั่งโอเคครับ เห็นไหมฮะ ในตัวโมเดลเนี่ยของเราเนี่ยที่เราบอกขนาดไว้ตอนที่เราสเก็ตเนี่ยจากตัวโมเดลเนี่ยเขาก็จะเรียกในส่วนของค่า dimension ทั้งหมดของตัวโมเดลมานะครับ ในส่วนนี้ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองปรับแต่งในส่วนของ dimension กันนะครับ ในส่วนนี้ อย่างตัวนี้นะครับก็คือบอกในส่วนของขอบรูห่างจากขอบนะครับ ส่วนในส่วนของความหนาของชิ้นงานด้านด้านด้านบนเนี่ยนะครับ ผมจะทำการย้ายนะครับจากจากที่บอกเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ย้ายมาอยู่วิวนี้เสียนะครับ ให้เราทำการคลิกที่ว่างว่างๆหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเคลียร์คำสั่งทั้งหมดนะครับ หรือกด Escape ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ หลังจากนั้นให้เรากด คำสั่ง Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์คลิกซ้ายนะครับ ค้างไว้แล้วลากออกมาครับ ลากมาเสร็จใส่ไว้ที่ตัวโมเดลเลยนะครับ ในส่วนนี้ปล่อยเมาส์คลิกซ้ายครับ แล้วก็ค่อยปล่อยคำสั่ง Shift ที่คีย์บอร์ดนะครับ เขาก็จะมาแล้วครับ มาโชว์ในส่วนนี้นะครับ ลำดับต่อมานะครับ เราก็เลือกจัดวิวนะครับ จัด Dimension นะครับ ที่เราจะเป็นจะต้องใช้นะครับ ในส่วนนี้ นะครับ อย่าง อีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็น Extrude Cut นะครับ ผมเลื่อนเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้ การการเลื่อนซ้ายขวานะครับ ของตัวเลขเนี่ย เขาเมื่อเราจะให้ไปทางขวาเนี่ย เราจะต้องเลื่อนค่อนมาทางด้านขวามือนะครับ ตัวเลขเขาถึงจะไปอยู่ทางด้านขวา แต่ทีนี้ผมจะบอกในส่วนนี้นะครับ แต่ผมต้องการตัวเลขเนี่ยให้มาอยู่ทางขวามือนะครับ ก็เช่นเดิมครับ ให้เรากดที่ Dimension ตัวนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดตรงปุ่ม นี่นะครับ จุดวงกลมนะครับ ก็คือ sweep มันมานะครับ ในส่วนนี้ มันก็จะอยู่ในส่วนนี้แล้วนะครับ ก็จะพลิกตัวเลขจากซ้ายไปขวานะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของความ กว้างของชิ้นงานนะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ จากขอบนี้ถึงขอบนี้นะครับ การบอกขนาดเนี่ย เราควรที่จะต้องบอกให้ลูกศรเนี่ย ให้ ลูกศรชี้ออกด้านนอกนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ลูกศรชี้ออกจากด้านนอกนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ตำแหน่งลูกศรครับ หรือ Dimension ตัวที่เราจะปรับเปลี่ยนหัวลูกศรนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ มาคลิกที่ ตรงจุดวงกลมจุดนี้นะครับ หลังจากนั้นเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ในส่วนของสวิปในส่วน ของหัวลูกศร บอกจะออกจาก ด้านในสู่ด้านนอกแล้วนะครับ ในส่วนนี้ ทีนี้เราก็มาจัดในส่วนของ Dimension ต่างๆกันนะครับ ในส่วนนี้ อย่างที่เช่นนะครับ ในส่วนนี้รูนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับ เราสามารถเลือกคุมนะครับ แล้วก็กดคำสั่ง delete ที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ รูนี้เช่นกันนะครับ กด delete ไปเลย ไม่เอาตัวไหนก็กดคลิกซ้าย delete ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ แล้วก็ทำการจัดบอกขนาดทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคำสั่งต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกันนะครับ ในการบอกขนาดนั่นเอง นะฮะ แล้วก็สามารถจัดได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ตัวไหนที่เป็นซ้ำนะครับ เราก็สามารถลบออกไปได้เลย นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ทำการจัดได้นะครับ เห็นไหมฮะในส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับผมจะทำการบอกอในส่วนของรูเจาะนะครับ ให้เรามาเลือกในในส่วนของคำสั่งของ hole call out นะครับในส่วนนี้ให้ให้ผู้เรียนนะครับเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ตำแหน่ง toolbar ในส่วนของ annotation นะครับ เลือกในส่วนของ hole call out นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ให้สังเกตที่ปลายลูกศรของเรานะครับ จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ hole call out นะครับให้เราคลิกที่รูเลยนะครับ ปึ๊บนะฮะ เขาก็จะ ขึ้นมาในส่วนของ ค่า information นะครับในส่วนนี้ ก็คือ สอง เอ็กซ์ คูณ diameter จุดสองแปดหนึ่งนะครับ to all ก็คือเจาะทะลุนั่นเอง สอง เอ็กซ์ เนี่ยหมายความว่าก็คือเป็นตำแหน่งของสองรูนะครับมีรูเจาะอยู่ด้วยกันสองรูที่ diameter สอง จุดสองแปดหนึ่ง to all นะครับเจาะทะลุเหมือนกันนะครับในส่วนนี้ อีกตัวครับเป็นคำสั่งรูตัวนี้ใช่ไหมครับเป็น call out เหมือนกันนะครับ เช่นเคยครับเราก็เลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ hole call out นะครับ หลังจากนั้นเราคลิกที่เส้นขอบนะครับของวงกลม เขาก็จะออกมาแล้วนะครับในส่วนนี้ เห็นไหมฮะก็จะเป็นในส่วนของ dimension ต่างๆนะครับ ค่า information ของตัวเจาะของรู hole wizard ของเรานั่นเองนะครับในส่วนนี้ อีกตัวนะครับ จะเห็นได้ว่าผมกด F นะครับ zoom to fit นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวภาพฉายของเราเนี่ยอยู่ชิดกันเกินไปนะครับ ดูเราอยากจะขยับนะครับเราสามารถ เลื่อนเมาส์นะครับหรือเคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์คำสั่งคลิกที่ว่างๆหนึ่งครั้งนะครับหรือกด Escape ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับในส่วนนี้ หลังจากนั้นเราเลื่อนเมาส์นะครับให้ขึ้นในส่วนของเส้นปะสีแดงๆเนี่ยนะครับที่ครอบในส่วนของตัวโมเดลของภาพฉายเรานะครับ ให้คลิกนะครับ ให้คลิกที่เส้นนะครับสังเกตปลายเมาส์ครับจะขึ้นเป็น ลูกศรในส่วนของ symbol ในส่วนของ move นะครับก็คือลูกศร หันออกสี่ทิศทางนั่นเองนะครับเรากดคลิกซ้ายค้างครับ เราสามารถเลื่อนได้เลยนะครับ การเลื่อนการเลื่อนภาพฉายของเรานะครับมีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาจัดแต่งทีละมุมนะครับหรือทีละด้านอย่างนี้ครับ ให้เรากดคำสั่งที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับในส่วนของคำสั่ง alternate ค้างไว้นะครับ กดค้าง alternate ค้างไว้นะครับแล้วเลือกในส่วนของ view ครับเลือกตรงไหนก็ได้นะฮะ แล้วเราก็เลื่อนได้เลยนะครับในส่วนนี้ เห็นไหมฮะเขาก็จะ detect ตามกันหมดเลยนะครับในส่วนนี้ กลับมาดูในส่วนของการบอกขนาดนะครับ การบอกขนาดนะครับ จะมองเห็นด้วยกันอยู่สองลักษณะนะครับก็คือสีดำเข้มนะครับกับสีเทาๆ นั่นหมายความว่านะครับ สีดำเนี่ยเราดึง ในส่วนของ ค่าการบอกขนาด dimension น่ะจากตัวโมเดลนะครับ เมื่อเราเขียนเป็น fully defined นะครับ เขาก็จะดึงมาเป็นส่วนสีดำนี้นะครับ ในส่วนของตัวสีเทาเนี่ยหมายความว่าเราบอกขนาดในส่วนของหน้าของ Drawing นะครับ ในส่วนนี้ไม่ได้บอกที่ part นะครับ มาบอกในหน้า Drawing นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะบอกขนาดเพิ่มเติมนะครับ เราลองมาดูอีกตัวนะฮะ เราบอกขนาดเพิ่มเติมโดยการคลิกขวาที่ว่างๆหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลือกในส่วนของ Smart Dimension นะครับ เรามาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ คลิกที่ขอบนี้นะครับ แล้วคลิกที่ขอบบนนะครับ เห็นไหมฮะ เขาก็สามารถบอกได้เช่นเดิมเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ กด Escape ครับ เคลียร์คำสั่งนะครับ ในส่วนนี้ หรือเราจะเลือกจากตัวนี้ก็ได้นะครับ เราลองดูนะครับ บอกขนาดลองดูปึ๊บนะฮะ ก็จะเป็นในในลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของเส้นบอกขนาด dimension นะครับ ที่ขึ้นเป็นตัวสีดำเนี่ย ผมจะลองเปลี่ยนขนาดดูนะครับ จากความยาวของชิ้นงานเนี่ยที่ สี่ นิ้วนะครับ ผมใช้เมาส์คลิกซ้ายนะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะฮะ จาก สี่ นิ้วเนี่ย ผมจะลองเปลี่ยนเป็นสัก หก นิ้วดูแล้วกันนะครับ ผมเลือกคุมคลิก หก นะครับ หลังจากนั้นให้กดให้ให้กดคำสั่ง rebuild นะครับ ก็คือไฟเขียวไฟแดงนี้นะครับ เป็นคำสั่ง rebuild เป็นคำสั่งอัปเดตในส่วนของฟีเจอร์ที่เราเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในส่วนของโมเดล กดปุ๊บนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ทุกมุมของตัวโมเดลเราเนี่ยจะทำการเปลี่ยนแปลงขนาดไปแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะฮะต่อมาครับ ในส่วนของที่เราบอกขนาดเองเนี่ย เขาเรียกว่า Driven Dimension นะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวโมเดลเราได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้